สี่ เคล็ดลับแก้ปัญหาเงินจมกับสินค้าค้างสต็อก ปัจจุบันหลายๆคนนะคะ ผันตัวมาขายของออนไลน์กันมากขึ้น ทำให้การแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ละร้านจึงมีวิธีการขายและการเติมของแตกต่างกัน การจัดการกับสต็อกสินค้าที่ไม่มีประสิทธิภาพ ก็ส่งผลต่อต้นทุนทางธุรกิจเป็นอย่างมาก กำลังซื้อของลูกค้าหด พ่อค้าแม่ขายต้องปรับแผนรับมือใหม่ แล้วจะจัดการกับสต็อกได้อย่างไร ไม่มากไปจนเงินจม และไม่น้อยไปจนพลาดโอกาสการขาย สี่ เคล็ดลับในการจัดการสต็อกให้ทุกคนได้นำไปใช้ หนึ่ง หาจำนวนสินค้าเพื่อให้มีสินค้าเพียงพอในการขาย Safety Stock คือมีของเท่าไหร่จึงจะปลอดภัย ขายได้อย่างไม่ขาดแคลนคิดง่ายๆ โดยการนำจำนวนสินค้าที่ขายโดยเฉลี่ยต่อวัน คูณระยะเวลาในการจัดส่งสินค้าจากซัพพลายเออร์ เท่ากับจำนวนสินค้าขั้นต่ำที่ควรมีในสต็อก เช่น เฉลี่ยใน หนึ่ง วัน ขายสินค้าได้ สิบ ชิ้น คูณ สิบ วัน เท่ากับ หนึ่งร้อย ชิ้นที่ต้องมีในสต็อก สอง หาว่าเมื่อไหร่ต้องสั่งสินค้าเข้ามาเพิ่ม Reorder Point อาร์ โอ พี โดยนำจำนวนสินค้าที่ขายได้เฉลี่ยต่อวัน คูณระยะเวลาในการจัดหาสินค้ามาขาย บวก Safety Stock เท่ากับจำนวนสินค้าคงเหลือถึงจุดที่ต้องสั่งซื้อใหม่ เช่น ขายสินค้าได้ สิบ ชิ้นต่อวัน คูณ เจ็ด วัน บวก หนึ่งร้อย ชิ้นที่มีในสต็อก เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิ้น ที่เป็นจำนวนของที่ต้องสั่งเพิ่ม สาม หาจำนวนสินค้าที่เก็บสินค้าในสต็อกได้สูงสุด คือการนำจำนวนสินค้าที่ขายได้เฉลี่ยต่อวัน คูณจำนวนวันที่ต้องการเก็บสินค้าไว้ เท่ากับจำนวนสินค้าที่เก็บได้สูงสุดในสต็อก เช่น ขายได้ สิบ ชิ้นต่อวัน คูณวันที่ต้องการเก็บสูงสุด สามสิบ วัน เท่ากับจำนวนสินค้าที่เก็บได้สูงสุดในสต็อกคือ สามร้อย ชิ้น สี่ หาจำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อในแต่ละครั้ง คือการนำเอาจำนวนสินค้าที่เก็บได้สูงสุดในสต็อก คูณ Safety Stock เท่ากับจำนวนสินค้าสูงสุดที่ควรสั่งซื้อในแต่ละครั้ง เช่น จำนวนสินค้าที่เก็บได้สูงสุดในสต็อกคือ สามร้อย ชิ้น คูณ หนึ่งร้อย ที่มีในสต็อก เท่ากับจำนวนสินค้าสูงสุดที่ควรสั่งซื้อในแต่ละครั้ง คือ สองร้อย ชิ้น การที่ธุรกิจจะจัดสต็อกสินค้าให้พอดีกับความต้องการของลูกค้า ยังถือเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ถ้าสามารถจัดการได้ดี ก็จะส่งผลดีต่อสภาพคล่องของธุรกิจให้ยังคงไปต่อได้นั่นเอง เคล็ดลับดีๆนะคะ ในเรื่องของการจัดการเรื่องของการเงิน เรื่องของสต็อกสินค้า การขายออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องมีสินค้า หรือออฟไลน์หน้าร้าน เราก็จะต้องรู้ในเรื่องของจำนวนสินค้านะคะ ว่าเราจะต้องสต็อกเท่าไหร่ ไม่ให้เงินจม ให้พอเพียงต่อความต้องการของลูกค้า ลองใช้เคล็ดลับนี้นะคะ สี่ ข้อคิดดีๆนะคะ เรื่องของการจัดการสินค้า ลองปรับไปใช้ดูนะคะ เคล็ดลับดีๆ แง่คิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A สอนการเงิน